การรักษาฝ้าแบบธรรมชาติจะหายขาดหรือเปล่า ฝ้าเป็นปัญหาที่หลายคนกำลังหนักใจ และทำให้ทุกคนไม่มั่นใจ ก็เลยหาสารพัดวิธีที่จะรักษามัน การรักษาฝ้ามีหลายวิธีด้วยเช่นเดียวกัน ตามงบประมาณของคนที่มี อย่างเช่น การไปปรึกษาแพทย์ การทำเลเซอร์ การลอกหน้า การทานยา หรือวิธีตามธรรมชาติ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำคนที่มีงบน้อยที่สุด โดยใช้สารสกัดธรรมชาติ โดยที่อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละครับ การรักษาฝ้าแบบธรรมชาติ อาจจะทำให้ฝ้าลดเลือนไปได้ ใช้ระยะเวลาในการลดเลือนฝ้าตามประเภทของฝ้านั้นๆ ที่คุณเป็นอยู่ การรักษาฝ้าแบบธรรมชาติ โดยใช้พืชผักหรือผลไม้ในครัว ใบบัวบกมีสารต้านอนุมูลอิสระจำนวนมาก เพียงนำใบบัวบกจำนวน1กำมือ ผสมน้ำอุ่น คั้นเอาแต่น้ำ และนำสำลีนั้นมาชุบน้ำใบบัวบกที่คั้นแล้ว หรือนำแผ่นสำลีชุบน้ำใบบัวบกมาแปะหน้าเป็นมาร์กหน้าก็ได้ ทำสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง จะทำให้ลดเลือนฝ้าได้มากขึ้น และผิวเรียบเนียนขึ้นเอง มะละกอมีเอนไซม์ปาเป็น ซึ่งมีส่วนช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายออกไป โดยการนำมะละกอสุกมาบดหรือปั่น แล้วนำมาพอกบนใบหน้า ทิ้งไว้ 15-20 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด ทำให้ผิวดูกระจ่างใสและอ่อนเยาว์ขึ้น อย่าลืมนะครับ การรักษาที่ดีต้องควบคู่กับการป้องกันที่ดีเช่นเดียวกัน คือการทาครีมกันแดดสม่ำเสมออย่างเป็นประจำ ไม่งั้นฝ้าที่คุณรักษามา มันก็จะกลับคืนกลับมาได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดหัวใจ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ